ถ้าพี่แมวอยากไปอาบน้ำจืดตรงนั้นน่ะเดินเข้าไปที่ห้องน้ำ หนูอัด หนูอัดเสียงอยู่
เอาชื่อเสียง
มันมีตรงที่อาบน้ำก็ไปสังเกตดู แล้วก็เอาน้ำจืดราดตัว ทักทายจากเกาะพะงันนะคะ น้ำของเกาะละหำเกาะนี่ละหำนี่ใช้ชื่อ เป็นชื่อ restaurant and bar นะ แต่ว่าตรงนี้เป็นริมทะเลช่วงเช้ายังไม่มีการเปิดหรอก มาหาปลุกเด็กๆให้ปรุง ชงกาแฟให้เรากินนะคะ ตามภาพนี้ทุกคน search หานะคะ เกาะละหำ อยู่ที่หาดสนเกาะพะงันนะ โรงแรมใหญ่หรูหรา แต่ติดอยู่กับบ้านเราเนาะไม่ไกล ชีวิตที่เราใช้คุ้มแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ มันมีความ มากๆเลยนะ น้ำจืดหรือว่าน้ำเค็มชิมยัง ทักทายสวัสดีหนึ่งคน ดูบรรยากาศนะ พิมพ์ไว้ได้นะคะ เรายังมองไม่เห็นการสนทนา แชทสด มานั่งดูปลา มื้อเช้าที่ระหำหาดสนบีช บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะ ความเป็นอยู่ของชาวเกาะพะงัน สถานที่ฟื้นฟูเต็มที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยแหละ จากที่ช่วงระยะโควิดระบาดแล้วนักท่องเที่ยวเยอะ คือเยอะในช่วงที่ไม่มีโควิด พี่แมว พี่เขาลงเครื่องยาง พี่เขาลงเครื่องยาง เดี๋ยวตอนเย็นเอามาอาบน้ำตรงนี้แหละ ปลาจาระเม็ดกับปลาเสือ ซดคอฟฟี่ก่อน เอาน้ำด้วยไหม อุดหนุนน้องเขาหน่อย ช่วงระยะนี้ ก็บอกแล้วว่ามาเกาะพะงันยังจะเข้าครัวกันอีก ร้านอาหารอยู่ติดบ้านเราหรูๆทั้งนั้น คนละฟีลลิ่งไหมที่ไปนั่งโขดหินตรงนั้นกับตรงเนี้ย อันนี้ออกจะเป็นเงินเงินหน่อย มีมีราคา ที่ตรงนั้นน่ะ ไร้ค่าแต่คุณค่าเยอะ ไร้ค่าแต่มีคุณภาพชีวิต เหมือนคอมมอนบังกะโลอ่ะ พี่จอกกระจอกอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขานั้นเนี่ย มีแต่ห้าดาวทั้งนั้น นั่นน่ะน่ะเฮงซวยที่สุดถ้าพูดถึงว่า ระดับมันไม่มีดาว ของหลานสาวเขาก็สามดาวนะ อืมไอ้ยะ ตรง หนูยังไลฟ์สดอยู่ โอเค ตรงเนี้ยน้ำอ่ะพี่ถ้าเวลาคลื่นแรงๆนะนั่งไม่ได้นะถูกมันเอาไป เหมือนสึนามิเลยเห็นไหม น้ำใสมาก ล้างรองเท้าให้มันให้เท้าเราหายปวดอ่ะ เข้าใจไหม เปียกไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง มานั่งดูปลา ท่าน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับพี่รู้จักหนูแน่ๆเลย นี่เดี๋ยวก่อน น้องอะไรเนาะ จำชื่อน้องไม่ได้อีกแล้ว ติดขายยา โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเข้าขายยาลูก เข้ามาเลย หาดที่บ้าน หน้าบ้านพี่เนี่ย เดินห่างออกมาอีกไม่ถึงห้านาที ช่วงนี้เชิญชวนคนไทยอ่ะไม่มีใครสนใจหรอก มีแต่บอกว่าถ้ามาแล้วจะลดราคาให้ไหม จะให้นอนฟรีสักสองคืนไหม ยังพาตัวเองมาไม่ถึงกันเลย เห็นไหมคะ เอาภาพที่นี่มาให้ทุกคนดู บรรยากาศเป็นแบบนี้ นั่นแหละ มีแต่คนบอกว่าอยากมาแต่ไม่พาตัวเองมา บางคนเขามีการบอกว่าลดราคาให้เขาไหม ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม ให้อยู่ฟรีสักสองคืนไหมพวกฮันนีมูน แต่ก็ไม่มีใครมาหรอกค่ะ ช่วงนี้ประเทศปิดเนาะ ทุกอย่างฟื้นฟูหมดนะ แต่ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติของมันนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ มันก็จะเป็นร้านอาหารที่ยื่นออกมาในทะเลเนาะ เจ้าของเขาพื้นที่เขาทำเพื่อการค้าการตลาดเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็มานั่งดูปลาเห็นไหม ปลาตรงนี้ ลงไปเอา เอาแว่นกับมาสก์มาใส่นะ snorkeling ก็ได้ ดำน้ำก็ได้นะคะ น้ำมันก็ประมาณสักสามเมตร ไม่ถึงสามเมตร บางตรงไกลๆหน่อยก็จะสี่ห้าเมตร แล้วบางคนเขาก็มาพายคายักนะ เนี่ยน้ำเห็นไหม นี่รองเท้าเดินยังใส่รองเท้าเดินอยู่เลยไม่ถอด เพื่อให้มันอยู่กับน้ำเค็มเนาะ เห็นไหมคะปลามันมามาหาเราแล้ว ทิปเข้าไป อยู่เกาะพะงันบางคนเขาก็ถามบอกว่า ทำไมใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ได้ ถ้าอายุยังวิ่งไล่ล่าไม่ต้องมานะ ถ้าอยากถ้ามีแล้วนะคะ มีบ้านมีรถมีอะไรใช้หนี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วมาทิ้งชีวิตไว้ที่เกาะพะงันเนี่ย เดือนละปีละสามเดือนสองเดือนหรือว่ามาสัก ถ้าจะมาปีละสองครั้งสามครั้งก็ได้นะ ถ้ามีบ้านมีที่ดินแล้ว แต่บางคนยังไล่ล่าแล้วก็บอกว่าไม่มีเวลานะ มันอยู่ในประเทศไทยที่ฝรั่งเขา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวนะ ได้หรือยังครับข้าวต้ม มอง มื้อเช้า น้ำใสไหม ที่นี่ใสตลอดแต่ว่าช่วงที่มันมีคลื่นหน่อยก็จะมี คลื่นมากระทบสู้สู้สู้แรงๆแต่นี่วันนี้เงียบเงียบเพราะมันเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ น้ำจะขึ้นสูงสุดแล้วก็ลงต่ำสุดตอนสูงสุดตอนเช้าต่ำสุดตอนเย็นนะ เห็นไหมว่าปลามันเยอะมาก ธรรมชาติของเขาถ้าเราเอาขนมปังหรืออาหารที่กินแล้ว เอ่อกินอาหารที่เรา มันคือไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะเอามาให้เขานะจะมาเป็นกลุ่มมีปลาจระเม็ดอยู่ใต้น้ำนะแต่นี้คือเออถ้าเราเอากล้องโกโปรมาถ่ายอ่ะหรูมาก นี่มันเป็นมือถือเนาะก็เลยเอา ดูได้แต่ข้างบนอย่างเดียว เห็นไหมอยู่ใกล้ๆเท้าเราเลยนี่นี่เท้าเรานะ แล้วนี่นะปลามาอยู่ตรงนี้เห็นไหม เมืองไทย หรูหรา เข้ามาจากทั่วโลกนะผู้คนแต่ว่าทีนี้มันเป็นโควิดระบาดเนาะแล้วนี้ปีนี้มันเป็นปีที่เหมือนกับว่าถ้าคิด บวกนะ คิดบวกก็คือ ไม่มีคนมาวุ่นวายกับเราเป็นเกาะส่วนตัวเป็นสถานที่ส่วนตัวของเราเองเลยแหละ ปึ๊บปึ๊บอ้าวเห็นไหมดูบรรยากาศ กาแฟหนึ่งแก้ว กับ เอ่อ วี ไอ พี ที่มาจากรังสิตหนึ่งท่าน นั้น วี ไอ พี เท่าแก่เนี้ยใหญ่ เป็นดีไซเนอร์ระดับของ นักศึกษาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นได้เกียรตินิยมทั้งนั้นเลยนะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสองนี่พี่เขามาเที่ยวหา ก็ดูบรรยากาศนะ ชอบไหมชอบไหมเงี้ย มีทางลงให้อย่างดีเลยค่ะ ไม่ขาดหรอกนะอันนี้ขึ้นได้ ก็ตรงนี้มองไปก็เป็น ชายหาด Secret Beach หรือหาดสนนะฝรั่งเรียก Secret Beach นะ บ้านเราอยู่ตรงใกล้ๆเสาอยู่ข้างบน เดี๋ยวขึ้นใหม่